สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับสนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sonthaya Fix มีเพื่อนคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาอยากให้สนทำคลิปเกี่ยวกับการจองโรงแรมในต่างประเทศให้ วันนี้สนก็เลยมาทำคลิปให้นะคะสำหรับหลายๆคนที่มี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบยุโรป ในแถบสแกนดิเนเวียน หรือประเทศที่อยู่ทางเอเชียของเรา ถ้าเราจะไปทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เอกสารการจองโรงแรมก็จะเป็นเอกสารหนึ่งที่เราจะต้องยื่นไปกับการทำวีซ่าด้วยนะคะ และใบจองโรงแรมเราก็จะมีไว้เพื่อเป็นเอกสารอ้างอิง ที่จะทำแผนการเดินทางในการท่องเที่ยวของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสนจะมาแชร์วิธีการจองโรงแรมกับ อโกด้า ซึ่งเป็นเว็บไซต์หรือแอปในการจองตั๋วโรงแรมที่ หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับบางคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะ แต่สนก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนก็ยังไม่เคยทำแล้วก็ยังทำไม่เป็นนะคะ วันนี้สนก็เลยจะมาแชร์วิธีการจองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก่อนไปดูวิธีการจองสนฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวิธีการจองที่พักจองโรงแรมกับทาง อโกด้า นั้นจะมีวิธีการยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้สนจะมาแชร์วิธีการจองห้องพักกับ อโกด้า ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่าวิธีการจองก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการที่จะเข้าไปพักนะคะ ให้เราเข้ามาหน้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าจองห้องพักกับ Agoda เสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้าแรกนะคะ ให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อโกด้า ดอท คอม Agoda โรงแรมที่พัก จองที่พักราคาพิเศษกับ Agoda ให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมันจะเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของ Agoda นะคะสำหรับหน้านี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เป็นที่พักทั้งหมด ที่พักส่วนตัว ตั๋วเครื่องบินบวกที่พักด้วย แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว ที่พักระยะยาวนะคะ ก็ให้เรากดตรงที่พักทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วให้เราดูตรงนี้นะคะ ว่าเราจะพักแบบค้างคืนหรือพักแบบชั่วคราวนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเข้าพักแบบค้างคืนนะคะ ก็ให้กดตรงตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกเมืองหรือสถานที่ที่เราต้องการที่จะเข้าไปพักนะคะ สมมติว่าสนอยากจะไปพักที่ เชียงใหม่นะคะ เมืองเชียงใหม่ เสร็จแล้วให้เรากดเลือกวันที่ต้องการที่จะเข้าพักนะคะ สมมติว่าเราจะเข้าพักวันที่ เก้า พฤษภา เช็คเอาท์วันที่ สิบสอง ห้อง หนึ่ง ห้อง ถ้าเราต้องการเพิ่มห้องก็ให้บวกตรงนี้เลยนะคะ บวกเข้าไปได้เลย แล้ว แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ หนึ่ง หรือ สอง ท่าน หรือ สาม สี่ ท่านก็ให้กดรวมไปตรงนี้นะคะ ถ้ามีเด็กอายุแรกเกิดถึง สิบเจ็ด ปีก็ให้บวกตรงนี้เข้าไปนะคะ สมมติว่าสนจะจองหนึ่งห้องพักสำหรับผู้ใหญ่สองคนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดค้นหาได้เลยค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นรายละเอียดของแต่ละโรงแรมที่อยู่ในเชียงใหม่นะคะ เราสามารถที่จะเลือกราคาต่ำสุดถึงราคาสูงสุดได้ตรงนี้นะคะ สมมติว่าเราจะเลือกราคาต่ำสุด ห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาท และสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะชำระเงินตอนนี้เลยนะคะ เราอยากที่จะไปชำระเงินในวันที่เราเข้าพักก็ให้คลิกลงตรงนี้นะคะ ชำระเงินณที่พัก ต้องการให้อยู่ในใจกลางเมือง แล้วก็รวมอาหารเช้า สังเกตว่ามันก็จะเซิร์ชมาให้เราใหม่นะคะ ให้ให้ตรงกับที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำด้วย ให้มีอ่างอาบน้ำ ให้อยู่ในเขตเมืองเก่า หรือประเภทที่พักอยากให้เป็นแบบอพาร์ตเมนต์ เป็น service apartment เป็นโรงแรม หรือรีสอร์ท หรือ hotel โฮมสเตย์ เกสต์เฮาส์ เราก็สามารถกดเลือกลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการดูโรงแรมที่เราต้องการนะคะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เราดูรูปภาพแล้วเราชอบ ถ้าเราชอบโรงแรมไหนนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย รายละเอียดเขาก็จะบอกว่าเป็นโรงแรมสามดาวนะคะ อยู่ไกลจากใจกลางเมือง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร มีอาหารเช้า มีที่จอดรถ มีฟรี Wi-Fi นะคะ มีพวกวิวภูเขาด้วย ถ้าเราต้องการดูโปรโมชั่นก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ สมมติว่าเราอยากจะดูรูปภาพแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้กดตรงรูปภาพนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเราสามารถเลื่อนดูรูปภาพตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกอาคารนะคะ ถ้าเราต้องการดูรูปภาพของห้องพักก็ให้เรากดดูตรงนี้ได้นะคะ มันจะโชว์ให้เราเห็นหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องแบบ Big Family นะคะ มากันหลายคน มีพ่อแม่ลูกประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราดูรูปภาพของห้องพัก ดูบรรยากาศของห้องพักแล้วเราสนใจ แล้วเราสนใจที่จะจองห้องพักนะ ก็ให้กดตรงดูที่พักได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นมาให้เราดูของแต่ละประเภทของห้องพักนะคะ เช่น อันแรกนะคะก็จะเป็นห้องพักเตียงแฝดเป็น Twin Room นะคะ สิทธิประโยชน์ก็จะมีอาหารเช้าสำหรับสองท่าน ยกเลิกการจองได้ฟรีก่อนวันที่สองพฤษภา ชำระเงินณที่พัก ที่จอดรถ อินเทอร์เน็ตฟรี น้ำดื่มฟรี ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการจองนะคะ เราสามารถไปจ่ายในวันที่เราเข้าพักได้นะคะ ส่วนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้อง Coco Mat ห้องพักเตียงใหญ่ Double Room นะคะ ห้อง Deluxe King ห้อง Deluxe เตียงใหญ่ Deluxe Double Room ห้อง King สำหรับครอบครัวเป็น Family King นะคะ ห้องสำหรับครอบครัวสามคนเป็นเป็น Triple Family Room นะคะ ส่วนราคามันก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็ให้เราดูราคาแต่ละห้องตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งราคาเหล่านี้นะคะจะเป็นราคาต่อคืนที่ไม่รวมภาษีและค่าธรรมเนียมนะคะ สมมติว่าสนดูห้องแล้วนะคะ สนชอบห้องดีลักซ์เตียงใหญ่สำหรับสองท่านนะคะ แต่ห้องนี้เราจะไม่สามารถจ่ายในวันที่เราเข้าพักได้นะคะ งั้นสนเลือกใหม่เป็น ห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Deluxe King ตัวนี้จะมีชำระเงินณที่พักได้นะคะ เขาจะขึ้นรายละเอียดให้เราดูนะคะ เป็นห้องหนึ่งเตียง King Size ขนาดห้อง สามสิบ ตารางเมตร วิวภูเขา เป็นห้องปลอดบุหรี่มีฝักบัวนะคะ สำหรับห้องนี้เราสามารถยกเลิกการจองได้ฟรีก่อนวันที่สองพฤษภานะคะ สมมติว่าสนจะเลือกจองห้องนี้นะคะ ก็ให้กดจองได้เลยค่ะ จากนั้นมันก็จะมาหน้าให้เรากรอกข้อมูลของผู้เข้าพักนะคะ ให้เรากรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ อีเมล แล้วก็ยืนยันอีเมลอีกครั้ง เบอร์โทรศัพท์ ประเทศไทย เสร็จแล้วให้เรากดจองได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเข้ามาหน้าอีเมลของเรานะคะ มันก็จะเป็นอีเมลจาก Agoda Customer Service นะคะ ก็จะเป็นอีเมลยืนยันการจองที่พักจาก Agoda นะคะ เป็นห้องพักหนึ่งห้องสำหรับสามคืน เป็นห้องพัก Deluxe King ชื่อผู้เข้าพักสำหรับผู้ใหญ่สองคน สิทธิประโยชน์ก็จะมี Wi-Fi อาหารเช้าที่จอดรถฟรี อินเทอร์เน็ต ฟรีน้ำดื่มฟรีนะคะ แล้วก็จะเป็นราคารวมห้องพักทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะขอใบยืนยันการจองแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ หรือจะขอใบเสร็จรับเงิน ขอรับบริการเพิ่มเติม เช่นเตียงเสริม ต้องการอาหารเช้าเพิ่ม ต้องการที่จะยกเลิกการจอง ต้องการเปลี่ยนวันเข้าพัก หรือแก้ไขข้อมูลผู้เข้าพักให้เราสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะจองไปต่างประเทศนะคะ ขั้นตอนเริ่มต้นก็ให้ทำเหมือนกันเลยนะคะ สมมติว่าสนจะไปเที่ยวเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ให้พิมพ์ชื่อเมืองลงไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เราเลือกวันที่ต้องการที่จะเช็คอิน แล้วก็เลือกวันเช็คเอาท์ ต้องการหนึ่งห้องสำหรับผู้ใหญ่สองท่านนะคะ แล้วก็ให้กดค้นหาได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าให้เราเลือกที่พักนะคะ เหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราเลือกในประเทศไทยเลยนะคะ สมมติว่าสนจะเลือกให้อยู่ใจกลางเมือง แล้วก็รวมอาหารเช้านะคะ เราก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ ลงไปข้างล่าง ดูราคาที่เราพอรับได้นะคะ สมมติว่าสนจะเลือกโรงแรมนี้นะคะ สนก็จะดูว่าห้องพักเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูบรรยากาศของห้องพักข้างนอกแล้วก็ข้างในโรงแรมนะคะ กดดูห้องพักด้านในนะคะ สมมติว่าสนพอใจในราคานี้แล้วก็ชอบโรงแรมนี้นะคะ สนก็กดเข้าไปได้เลย สนก็จะกดดูห้องพักนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้าให้เราดูแต่ละประเภทของห้องพักนะคะ เป็นอันแรกก็เป็นห้องพักเตียงแฝด Twin Room นะคะ ฟรีอาหารเช้าสองท่าน ยกเลิกการจองได้ฟรี ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาชำระที่ห้องพักได้ แล้วก็มีฟรีอินเทอร์เน็ตไร้สายนะคะ ห้องพักสำหรับสามคนเป็น Triple Room สิทธิประโยชน์ก็จะคล้ายๆกันนะคะ สมมติว่าสนจะเลือกอันแรกนะคะ เป็นห้องพักเตียงแฝดเนาะ ก็ให้กดจอง จากนั้นให้เรากรอกข้อมูลผู้เข้าพักนะคะ อีเมล แล้วก็ยืนยันอีเมลอีกครั้ง ให้ใส่เบอร์โทร ประเทศไทย เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง ให้กดไปต่อขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้าชำระเงินนะคะ มันจะมีชำระด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต ถ้าเราต้องการที่จะจ่ายเลย เราก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปตรงนี้ได้นะคะ เป็น Visa Master หรือ Amex ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ชื่อผู้ถือบัตร หมายเลขบัตร หมายวันหมดอายุ แล้วก็ตัวเลขสามตัวหลังบัตรนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดจองตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับการจองไปต่างประเทศนะคะ เขาจะไม่มีการจ่ายตังค์ณที่พักนะคะ ถ้าเราอยู่นอกประเทศของเขานะ เอ่อ เขาจะให้เรากรอกเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้นนะคะ แต่ว่า Agoda จะยังไม่เรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตของเรานะคะ ก็จะใช้ข้อมูลเพื่อยืนยันการจองเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจที่จะยกเลิกการจองนี้นะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เขาก็จะไม่ตัดเงินจากบัตรเครดิตของเรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปยกเลิกได้เลยนะคะ
สำหรับวิธีการจองห้องพักจองโรงแรมกับเว็บไซต์ของ Agoda ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคน ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรืออยากให้สนทำคลิปเกี่ยวกับอะไรให้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สนจะไปหาข้อมูล แล้วก็มาทำคลิปไว้ให้ค่ะ ส่วนคลิปนี้สนขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย